ห้ามใช้ครีมกันแดดที่มีอันตรายต่อปะการัง แล้วยังใช้ตัวไหนได้บ้าง จาก สี่สิบ รุ่นที่อุ๋มรีวิวมาให้ค่ะหมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง สวัสดีค่ะ วันนี้อุ๋มจะพาทุกคนไปดูว่าครีมกันแดดที่ยังใช้ได้อยู่เนี่ยมีตัวไหนบ้างนะคะ แล้วก็ยังพาไปส่องฮาวายแล้วก็พาเลา ซึ่งเป็นประเทศที่ออกกฎหมายห้ามใช้ครีมกันแดดด้วยเช่นเดียวกัน ว่าเขาห้ามใช้ตัวไหน แล้วก็ยังมีตัวไหนที่ยังใช้ได้บ้างค่ะ ทุกคนคงได้ยินแล้วใช่ไหมคะว่ามีประกาศจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าแล้วก็พันธุ์พืชออกมา ห้ามนำแล้วก็ใช้ครีมกันแดดที่มีส่วนประกอบของสารเคมีที่มีข้อมูลทางวิชาการสนับสนุนแล้วว่ามีอันตรายต่อปะการังนะคะ ทั้งหมด สี่ สารด้วยกัน นั่นก็คือออกซิเบนโซนหรือว่าเบนโซฟีโนนสามนะคะออกติโนเซตหรือว่าเอทิลเฮกซิลเมทอกซีซินาเมต สี่เมทิลเบนซิลิกแคมเฟอร์แล้วก็บิวทิลพาราเบนค่ะ ถ้าใครนำหรือว่าใช้ครีมกันแดดที่มีสารเหล่านี้นะคะ ก็จะถูกค่าปรับสูงถึง หนึ่งแสน บาทเลยค่ะ ก็เป็นประเด็นให้หลายคนดราม่ากันนะคะ ว่าเอ้ยแล้วคราวนี้เนี่ยเราจะใช้ครีมกันแดดไหนได้บ้าง วันนี้เนี่ยอุ๋มได้รีวิวมาให้ทุกคนแล้วนะคะ ยี่สิบสอง แบรนด์ครีมกันแดดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น La Roche-Posay Vichy Eucerin Bioderma Heliocare Elta เอ็ม ดี Aveeno Neorentin Soul Skin Health Drunk Elephant Supergoop Axine Clarins Cade Pro Anessa Biore Ali Ekin Smooth E Coco Aloha Soul Source แล้วก็ Relief ค่ะ รวมทั้งหมดเนี่ยก็คือ สี่สิบ รุ่นครีมกันแดดค่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าในประเทศไทยเนี่ยจะสามารถใช้ครีมกันแดดตัวไหนได้บ้างจากทั้งหมด สี่สิบ ตัวด้วยกันค่ะ พบว่าไม่สามารถใช้ได้ทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งมีส่วนประกอบสำคัญนั่นก็คือออกติโนเซตแล้วก็ออกซิเบนโซนค่ะ สำหรับที่เหลือนะคะ สามสิบเอ็ด ตัวเนี่ยยังสามารถใช้ได้อยู่ คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าที่ฮาวายนะคะ ก็จะมีสารที่ไม่สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันเป็น สี่ สารที่แตกต่างกันกับเมืองไทยนิดหน่อยนะคะ นั่นก็คือจะประกอบด้วยออกซิเบนโซนและออกติโนเซตเหมือนกัน แตกต่างกันที่ สอง ตัวนะคะ เขาจะห้ามอะโวเบนโซนแล้วก็ออกโตไครีนด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยจากครีมกันแดดทั้งหมด สี่สิบ ตัวเนี่ยจะเหลือตัวที่ใช้ได้เพียงแค่ สิบแปด ตัวเท่านั้นเองนะคะ นี่ยังไม่โหดเท่ากับประเทศพาเลานะคะ ประเทศแรกในโลกที่มีประกาศห้ามใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อปะการังในครีมกันแดด มีทั้งหมด สิบ ชนิดด้วยกันค่ะ แน่นอนค่ะ สี่ ชนิดแรกเนี่ยก็เหมือนประเทศไทย แล้วก็บวกของฮาวายอีก สอง นะคะ คืออะโวเบนโซน แล้วก็ออกโตไครีนนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีสารที่เพิ่มขึ้นมาก็คือไตรโคซานนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวฆ่าเชื้ออาจจะใช้เป็นสารกันบูดในผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือที่พบได้บ่อยนะคะก็คือเป็นสบู่ที่ฆ่าเชื้อได้ค่ะ แล้วก็ยังมีเอทิลพาราเบน เบนซิลพาราเบน เมทิลพาราเบน แล้วสุดท้ายก็คือฟีนอกซีเอทานอล พอโดนฟีนอกซีเอทานอลไปเท่านั้นเองล่ะค่ะ จากทั้งหมด สี่สิบ ครีมกันแดดของเราก็เหลือแค่ หก รุ่นเท่านั้นที่สามารถใช้ได้ค่ะ หลักการง่ายๆนะคะในการดูครีมกันแดดว่าเราสามารถใช้ตัวไหนได้บ้าง ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือเลือกใช้เป็น Physical Sunscreen ตัวที่ปลอดภัยมากที่สุดนั่นก็คือ Zinc Oxide แบบ Non Nano นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสารที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ ถ้าเราลงน้ำทะเลไปแล้ว แล้วสารตัวนี้เนี่ยหลุดลอยลงไปในน้ำทะเล จะตกตะกอนสู่พื้นท้องทะเลนะคะ โดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อปะการังแล้วก็สิ่งมีชีวิตในน้ำค่ะ แล้วยังมีสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงอื่นๆอีกนะคะ เรื่องของการใช้ครีมกันแดดเวลาเราไปเที่ยวทะเล นั่นก็คือการที่เราใช้ครีมกันแดดที่เป็นลักษณะของสเปรย์นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราสเปรย์อยู่ริมชายหาดเนี่ยจะมีลมทะเลถูกไหมคะ ลมทะเลเนี่ยก็จะพัดเอาสเปรย์เหล่านั้นที่เป็นละอองไปตกบนทราย โดยที่เราอ่ะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากสารกันแดดเหล่านั้นเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ควรหลีกเลี่ยงควรจะใช้เป็นรูปแบบของครีมมากกว่า แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ เราใช้อุปกรณ์อื่น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแขนยาวที่มีค่า ยู พี เอฟ ห้าสิบ บวก หมวกปีกกว้าง แว่นกันแดดที่จะช่วยในการกันแดดมากกว่าการใช้ครีมกันแดดอีกค่ะ แต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าเอาทุกอย่างมา intersect กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบประเทศไทย ฮาวาย พาเลา แล้วก็ห้ามเอาตัวที่เป็น nanoparticle ของไทเทเนียมไดออกไซด์แล้วก็ซิงค์ออกไซด์มารวมกันแล้ว แล้วก็จะเหลือครีมกันแดดที่ใช้ได้เพียงแค่ สาม ตัวจาก สี่สิบ ตัวค่ะ สำหรับครีมกันแดดยี่ห้ออื่นหรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ที่ผมไม่ได้ยกมาตรงนี้เนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ ว่าอยากใช้ยี่ห้อไหนหรือกำลังใช้ยี่ห้อไหนอยู่ ผมจะช่วยดูว่าสามารถใช้ไปทะเลเมืองไทยได้หรือเปล่านะคะ สำหรับนโยบายการห้ามใช้นะคะ ผลิตภัณฑ์กันแดดที่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำแล้วก็ปะการังนะคะ ผมคิดว่าเป็นนโยบายที่ดีมากๆนะคะ เราไม่ใช่ประเทศแรกหรือประเทศเดียวที่มีนโยบายนี้ออกมานะคะ นโยบายนี้เนี่ยจะยั่งยืนแล้วก็ถูกบังคับใช้ได้จริงก็ต่อเมื่อกรมอุทยานแห่งชาติแล้วก็อย.ร่วมมือกันนะคะ ห้ามผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์กันแดดที่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายเหล่านี้นะคะ ผู้บริโภคเองก็หลีกเลี่ยงงดซื้อแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดที่มีสารเคมีที่อันตราย แค่นี้เองนะคะ เราก็สามารถดูแลผิวสวยของเราแล้วก็ดูแลโลกใบนี้ของเราไปได้พร้อมกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการเลือกใช้ครีมกันแดดของทุกคนนะคะ แล้วก็ใครมีข้อสงสัยคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋มกด subscribe ในทุกๆช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook แล้วก็ Instagram ของหมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนังค่ะ หวังว่าทุกคนจะมีผิวสวยสุขภาพดีกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ